ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องต้องสรวิศนะครับผมวิถีคนเล่นพระวันนี้เราก็มาพบกับวัตถุมงคล อันนี้ก็เป็นเหรียญ รุ่นรวยโชคลาภนะครับผมปี58นะครับ อันนี้เป็นเหรียญออกวัดหัวคุ้งนะ ปี58นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงพิมพ์เล็กนะครับผม จำนวนการสร้างน่าจะอยู่ประมาณ 20,000 เหรียญนะ ถ้าจะไม่ผิดออกจากวัดราคา50 บาท ถ้าจะไม่ผิดนะครับไม่แน่ใจว่า20หรือ50นะ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กน่าจะ50นะ ที่เซิร์ชตามดูข้อมูลนะครับผม สวยงามครับ ขนาด เด็กห้อยนี่กำลังดีเลยนะ กำลังน่ารักเลยครับผม สวยงามมาก มาดูความคมชัดนะครับผม ดูความสวยงามความคมชัด อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะจ๊ะ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม ดูตาดูจมูกปากรายละเอียดนะครับผม เรามาดูพระแท้ด้วยกันนะครับผม ดูความเรียบร้อยขอบข้าง เป็นไงความคมชัด เกะบล็อกข้างหลังก็จะเป็นสายฝนหน่อย ในบล็อกนะครับผม รุ่นนี้ก็ ถ้ามาแบบนี้ก็ไม่ต้องสังเกตอะไรมากแท้เลยคมชัด สวยงามเรียบร้อยมีกล่องพร้อมอุปกรณ์พร้อม เรียกว่าอุปกรณ์นะ ทุกอย่างพร้อมหมดอันนี้ดูง่ายเลยนะครับผม อันนี้เป็นพิมพ์เล็กพิมพ์เล็กนะจ๊ะแต่ถ้าให้จบจริงๆพระมีโค้ดนะฮะจำโค้ดกัน นะครับผมจะมีโค้ดยันอยู่ตรงนี้ตอกอยู่ตรงนี้นะ แต่เนื้ออื่นๆไม่แน่ใจนะเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสนะครับผมมีได้เนื้ออื่นมาก็จะเอามารีวิวนะครับผมถ้ามีเวลาถ้ามีกำลังพอที่จะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ ผมก็จะนำดูตาไก่เนี่ยครับผม ตาไก่ดูอะไรที่เล็กๆดูความคมชัด แต่ถ้าเกิดพระมาแบบนี้ดูง่ายครับผมไม่ต้องไปกลัว พระแท้แน่นอนกล่องเป็นฝาเปิดแบบเนี้ย มาตรฐานของเขาออกจากโรงงานดูตาเปล่าความ นะฮะขอบข้าง โอเคครับคลิปนี้มาไวไปไวครับ พระดูง่าย เล็กๆที่เดินในสนาม ถ้ามาในรูปแบบนี้ยังไม่มีเก๊นะ แต่ก็อย่าวางใจนะ ก็ยังไงผมก็รีวิวให้ดูความคมชัดแล้วเนี่ย เราเห็นความคมชัดแล้วเราก็ โอเคเห็นภาพแบบนี้แล้วถ้าเราอยากจะเช่านะดูโค้ดเนี่ยดูโค้ดดูความคมชัดของโค้ด เห็นไหมครับ เล็กคมชัดลึก นะครับจำไว้ตาไก่อย่างเงี้ยดูเส้นสายรายละเอียด ยันตัวหนังสือเป็นแท่ง โอเคครับ ฝากคลิปต่อไปด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดีครับ